พี่น้องครับ พี่
มามาปุ๊บว่าเปลวบังเห็ด
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
เห็ด มาเบิ่ง
เฮ็ดหยังเธอ
นี่นี่นี่
ปาดเพียง
นี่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 
พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ตังเอ้ยจะมางามแท้
นี่นี่
ว่ามีคนมาเห็นได้ติวะ
พอบ่รู้
เห็ดตะไคร้พี่น้อง
ก็เลยเฮาเฮามาได้หน่อยหนึงนี่เด
เออให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง้คักๆเนี่ย ปาดมาดอกใหญ่แท้วะเพียงเบิ่ง เอ้ย คุณพี่น้องทาง ทางก็ดีเด้อครับรถมาได้อยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้องบ้าวเปลูกอีสานครับมื้อนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี สุดๆคนเนาะครับมาหาอยู่หากินก็คือมาหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องแต่ละมื้อก็มาหาแต่เห็ดครับ
ขวดเอา
กับมื้อนี้ก็มาป่าก็ค่อนข้างเอ่อหก ป่าค่อนข้างหกอยู่พี่น้องก็ ลองเบิ่งว่าสิได้บ่ได้ไปครับพี่น้องไปลองหาเบิ่งครับ พี่น้องครับนี่สิพาพี่น้องย่าง ไปหาเห็ดไข่นะครับเห็ดตะไคร้เห็ดปวกนะครับพี่น้อง กล้องก็สั้นๆพี่น้อง จอดรถได้พุ่นครับรถอยู่พุ่น ให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นครับปลาพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าไปในป่าครับ
คนบ่มาบ่พอเห็ดปวกเห็ดไข่นี่
ใส่แม่นางเห็ดอยู่ใส่
แถวมื้อนี้เด่นมึงเห็ดไข่นี่เกี่ยวบางต้นนี่ก่อนเกี่ยวบางต้นนี่ก่อน
พ่อบ่
เดี๋ยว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  ว้า
แม่หยัง
ย ได้อีหลีได้อีหลีมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งกูเป้มาเบิ่งเร็วเร็วเร็ว
ใส่หน่อยดิ ใส่ใส่
โอ้ยจะมางามเถอะโอ้ยเดี๋ยวสมพรปากเด้อโอ้ย
ว้าวอย่าฟังอย่าฟัง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อย่าฟัง อย่าฟังพี่น้อง ปา
ขอบคุณนะ
ด
เจ้าป่าเจ้าเขาขอบคุณมากๆนี่นี่แหละเพิ่นบอกว่าโอ้ยสมพรปาก
อุ้ยช่วยพี่ให้น้องเบิ่งน้ำเนี่ย หันหันนานมา
เดี๋ยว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 ปา
ปาดพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งนะปังแล้วมา
ด เอ้ ยสมางามแท้
ไปไปหาต่อครับ
เอ้ ยหาตัว
นี่พี่น้องที่จริงกันมาทั้งหมดเจ็ดแปดคนพี่น้องแต่ว่าตอนเนี้ยหลงมาสองคนหลงเข้ามาอีกทางหนึ่ง <laughs> นี่พี่น้องหลงเข้ามาทางป้าหกครับพี่น้องวันนี้ให้พี่น้องน้องเบิ่งก่อน พี่น้องครับบ่าวเป้ก็ขออนุญาตบาดคำด้วยครับอันถ่ายคลิปบางคลิปก็สั้นเพราะว่า อันมือหนึ่งก็ถือกระตามือหนึ่งถือเสียมมือหนึ่งถือกล่องเนาะครับขากล่องก็บ่ได้เอามา ก็ถ่ายทำก็บ่ดีๆปานใดครับพี่น้องก็ ขอโทษหลายๆที่คลิปคลิปบ่ดีเนาะครับพี่น้องบ่าวเป้ก็สิพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นเนาะครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ชมคลิปบ่าวเป้เด้อครับ ไปพี่น้องหาเห็ดต่อครับผม พ่อบ่ยาย
โอ้ยอยากอยู่นี่ล่ะ
มาเด้อ
แต่มันเคยเกิดอยู่เด้ล่ะ เด้อ หาเห็ดปวกเห็ดไข่นี่ล่ะเอ้า
เอาไม่หยังตกใจหยังอีก
ตาย ยังวะนี่ โอ้
เห็นหยัง
ยมันสิว่ายชนเหรอตัวนี้
โอ้ยคุณเลิกเลิกยาย
โอ้
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันโอ้ยพี่น้องขอโทษอนุญาตบ่ครับ
ยตาย โอ้ยระวังเสียม เสียมเคี้ย
เห็ดปวกอ่ะ
คุณเลิกเลิกคุณเลิกเลิก
จนว่านี่แล้ว
เห็ดปวกสิ
เห็ดปวกเห็ดปวก
คุณเลิกโอ้ยคุณเลิกเลิกขาไม่ทางพี่
เราอยู่ทางนี้
คุณเลิกเลิกเลย
โอ้ย สิว่ายชนแล้ว ตายตาย ทางไหนเนาะอยู่ทางไหนล่ะบัดนี้ เออตกผงบวก
ได้ปะ
อันนี้อันนี้แต่ละโอ้ยละว่ายชนแล้ว
เราไว้ชนติ
ว้า
โอ้ยตะเหลียโตนแท้
ขาละว่ายชนแล้ว โอ้ ยระวังขา
เบิ่งพี่น้อง ไป
ว่ายชน
เป็นไหนย้ายทางคุณ คือบ่
อืมได้เห็ดไข่ไงดอกหนึ่ง
เอาได้มองได้อีก
นี่อยู่ปากนี่
ใส่
พุ่น
ขอเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย ป๊าดพี่น้องครับป๊า
พวกนี้ก็ออกไงค่ะว่า
ด บ้านเตือนเทินเลยติยาย
อ่าดอกว่าไง
เอ้ยสะอ่อนสะอ่อนไปไปหาหาอีกเข้าไป หาพี่ให้น้องเบิ่งน้ำพี่น้องครับยายอันยางความเห็ดบ่าวเป๋มาพอเห็ดดินนี่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆครับงามบ่ เห็ดดิน พี่พี่น้องงามครับ เอ้ยงาม ไป เป็นจังไดคือบ่ เมื่อย
เป้เห็ดปวก
เอ้า
เห็ดปวกเห็ดปวก
ตาดีเนาะสู
นี่
มียางไก่บ้างหัน พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยบ่แม่นสิว่ายชนติ
เบิ่งไว้ชนแล้วติเพียง
จัก
ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนโอ้ยขุดเลิกๆลงไป
โอ้ ยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้อง
ปาด ขุดลงอีกเลย มันบ่มีพี่มีน้องมันดิคืออยู่ดอกเดียวคือกระดอกกระเดียแท้ ขายาวบ่
นี
ปาด่ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้อเถอะ
พี่น้องเอ้ยดูขา
เดี๋ยวลงอีก ปื๊ดพี่น้อง ไปไปไป
มีดอกเดียวมีจ้ากำลังแตกใหม่ๆเลย
ใส่
นี่
ตาดีปาดพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องอย่าว่ากล้องสั่นเด้อ
กำลังมาพอกำลังแตกขึ้น
เอาพี่น้องเบิ่ง ปาด
นี่เออกำลังแตกมาอยู่ขึ้นพอดี
ซับไปเถอะ
กำลังแตกขึ้นเลย
จับให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะ
เอ้ยแม่งยังกินเพิ่นบุนี่
เอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับงามครับงามครับงามครับไปหาต่อครับ นี่พี่น้องครับ <coughs> พ่อเห็ดดิน นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับเห็ดดินนะครับพี่ น้องเห็ดดินครับ พี่น้องครับ เหลียวเห็นเห็ดดิน นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเห็ดดินน้ำกันโอ้ยมันสุ่มดีอยู่พี่น้องนี่ครับอันนี้เป็นเห็ดดินนะครับ ไป พ่อติ
เป้บ่เป้เบิ่งเห็ดได้เห็
อีกแล้วพี่น้อง
เห็ดหยัง
เห็ดไข่
โอ้ยแพงคือคือแป้นแท้
จากบ่มีไผมาเห็นติ
โอ้ยเสียมขุดงัดโลด พี่น้องเบิ่ง
ขาใหญ่อยู่เด้
ป้า
แต่ว่าดอกมันนะ
ป้าดอกงามแต่เธอ ไปไปพี่น้อง พี่น้องครับนี่พอเห็ดดิน ห้อยรถผู้ได้เหยียบโอ้ย เพิ่นห้อยเพิ่นเหยียบเนาะ พี่น้องครับพุ่นดอกหนึ่ง นี่ ดอกนี้กำลังโป่งพี่น้อง นี่ครับ ได้สองดอกครับผม พี่น้อง จังว่าพ่อไผอยู่ในป่าเบิ่งแตกสวดๆอยู่
จะว่ามันอีหยังดอก
พุ่น
จะว่ามันอีหยังเพิ่นละเอาแต่เห็ดปวกเจ้าของก็เอาแต่ใต้เห็ดอันนี้
พุ่น
แป้ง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 บ่เต็มตาคือหมู่
ทีมงานพี่น้องแตกสวดเอาลงไปอย่างทางพันขึ้นขึ้นไปพี่ก่อน
แม่ขึ้นไปใส่อีก
พี่แหม่อันนี้ทางออกเลยนี่รถจอดอยู่มุมนี้ ไปซื้อนี่ก่อนจังอ้อมลงมา โอ้ยหนอเลี้ยวออกก็ทางออก ไปทางพี่ทางพี่ทางซ้าย พี่น้องครับมาพ่อเห็ดปวก มาพ่อเห็ดปวกอันใหญ่พี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำเดี๋ยวบ่าวเป้สิขุดแล้วเด้อครับ อันกล้องสิสั้นพี่น้องก็เลยสิบ่ได้อัน นี่เด้อครับสิบ่ได้บ่ได้ขุดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพราะว่ามีมือเดียวพี่น้อง ขุดก่อนครับ พี่น้องครับพ่อเห็ดไข่ ขุดครับโอ้ย บูเป็นได้นี่ พี่น้อง กล้องสั้นเลยเด้อครับพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน นี่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ พี่น้องครับ บ่าวเป๋มาพอเห็ดไข่เด้อครับนี่โอ้ย ดอกหนึ่งตั้งเธอเลยอยู่นี่ครับพี่น้อง เด็ดขาไป ไปพี่น้อง พี่น้องครับเอาเป๋พอเห็ดไข่ เข้าไปเอาเห็ดไข่กันเด้อครับคุณ โอ้ย บูเข้ามาพี่น้อง พี่น้องดอกงามบอกครับ ไปหาต่อครับพี่น้อง พี่น้องครับนี่ปลา ปลาที่หาเห็ดพี่น้อง พี่น้องครับ โอ้ยพอเห็ดดิน นี่ครับ เห็ดดินกระดอกงามๆพี่น้องนี่ไหม นี่ตัวดอกแบบนี้นะครับนี่ พี่น้องครับมาพอเห็ดดินอีกแล้วครับผม นี่พี่น้องดอกงามบ่ นี่ครับ เห็ดดินครับผม พี่น้องครับมาพอเห็ดเผิงไงพี่น้อง พี่ครับ เห็ดเผิงต่อบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย พี่พี่น้อง บ่ท่านไหวดอกติ เอาได้อยู่ครับบ่ท่านไหวยังไม่ไหวยังไม่ไหวยังไปได้อยู่ พี่น้องครับพ่อเห็ดดิน งามแท้ โอ้เห็ดดินออกดีแท้วะ บุ้งนี่ไหม พูนดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งครับ เห็ดดิน พี่น้องครับพูนดอกหนึ่ง กล้อง อาจจะสั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อขอประทานโทษประทานอภัย โอ้ย งาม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 พี่น้องงามคักงามคัก คู่ มาเบิ่งครับนี่ พ่อเห็ดพ่อเห็ด
พี่ตายพี่น้องพ่อเฮ็ดเฮ็ดดอกบักใหญ่เลยค่ะ
ปวกนี่นะต่อบอกนี้เด้อพี่น้อง
โอ
ถ่ายใกล้ๆเพิ่นเขาอย่าอย่าเห็นกล้องสั่นปานใดเด้อเออ
้ยพี่ โอ้ยพี่น้องดอกบักใหญ่เลย
เดี๋ยวสิกดให้พี่น้องมาก่อน
มันท่าแดดเด้อพี่น้องเอ้ยมันแดด
มันแดดเลยนี่บ่เป็นดอก
ถึงเวลาแดดแล้ว อันนี้ก็แดด โอ้ยเพิ่นได้เห็ด
ดีใจเลย บ่พอตาโดนหรอเด้
อืม
โอ้โอ้เดี๋ยวขามันนำเลย วายบ่
บ่ทันไหวดอก
ปาเถอะ
โอ้ บ่ทันได้ไหวชวนโอ้ย
โอ้ยเสียดายแท้
มันฉีกโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
เออพี่น้องเบิ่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 งไปไป
ไปไปไปหา
พี่น้องครับพ่อ เฮ็ดดิน โอ้ย งามแท้ พี่น้องเบิ่งครับเฮ็ด พี่น้องครับ
มาเบิ่งบัดนี้ทีมงานทีมงานร่วมแล้วร่วมแล้วโอ้ยอันนี้ก็สวย
เดี๋ยวสิพาทีมงานมา เบิ่งเห็ด ปุ่นให้เบิ่งทีมงานพี่น้องพามานั่งขับรถเก๋งมาได้พี่น้อง
มาเบิ่งเอาโลด
เอามาเบิ่งเอาวันนี้มาเบิ่งผลงานแต่ละกะตา รายงานด่วน ป้า กะตาเดียวของผู้ใดแต่ว่ากระดอกกระเดียแต่เห็ดไข่แหม
อันนี้สีสวยๆเบิ่งแน่ป้า
ป้าด
เบิ่งเห็ดไข่เห็ดปวกได้สู้เห็ดเบิ่งตานี่ก็สวย
พี่น้องเบิ่ง เห็ดไข่อันนี้ตาเนี่ยของผู้ใดคือเห็ดปวกหลายแท้
อืม เออ ก็เออของ
ของของคุณย่าไปได้เห็ดปวกก็ตอนไหนนี่
ของคุณย่าสิ เขาโค้งนี่บอกคุณย่าอันนี้ของ
เอ้ย
พี่กับภูมิใจเหลียขา
<laughs>
ปาดเห็ดไข่ดอกนี่แหม
เออเราเบิ่งเห็ดปวกเพิ่นป้าเราเบิ่งเพิ่นแบบได้ใส่คู่เราเบิ่งป้า
ของผู้ใดเห็ดปวกไหม
ฉันค่ะ
ดของคำแพงตินี่
คำแพงก็ได้คักเลยเนี่ยแท้
ขอขาเนี่ย
ของ
ปาด
ขอขาเนี่ย
ซับขายกูซะสู
ออนซ่อนได้เพิ่นใดนี่แหละ
เอ้ยพี่น้องมันได้เปียงล่ะ
บ่อันนี้ถึงถึงดอกสิไปกับเลี้ยขาเด้
อันใดหน่อยก็ดีใจแล้วนะ
เออ
อี
ก็ยังมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่แต่ละกะตากะตาพี่น้องเบิ่ง
เออเราเบิ่งสวยสวยสวย
เบิ่งเห็ดเพิง
เห็ดเผิงกับพ้องกัน
นี่ล่ะมาแต่เช้า
เบ้าเปได้น้อยก็มูพี่น้องเอ้ย
บาเปบ่คือบ่เฮียนี่เฮียนี่ได้แต่แต่เห็ด
เบิ่ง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 เบ้าเปบ่คือ
เดี๋ยวจ้าเบา
ปวก
ปาดเบ้าเปได้เห็ดอันปวกอันวายชน
ได้เห็ดปวกไว้
ว่าหันได้ไปพ้อเห็ดปวกวายชนว่าหัน
อืม
นายไหล
รวยลวงเลยเนาะ
ไปพี่น้องสิไปหาต่อทางพุ่นบัดนี้ครับพี่น้องไป
ไปให้นี่ไปไปไปขี้นี่เด้อ ไปโคกนี่เด้อนี่
ไปด้วยกันครับ
นี่ออกไปนี่มันนี่เป็นป่าเห็ดไข่
พี่น้องมึงทาง ทางพุ่นป่าเห็ดพี่น้องด้านซ้ายมือเป็นป่าเห็ดครับพี่น้อง พี่ให้น้องเบิ่งทางนำครับ ป่าเห็ดอยู่ซ้ายมือขี่รถเก๋งมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ด้วยความที่อยากได้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง กล้องอาจสิสั่นแน่เด้อครับเพราะว่าขับรถเพราะว่ามันมีแต่ทางแบบว่า ทางเป็นหลุมเป็นบ่อพี่น้องมันตั้งกล้องจับบ่ได้เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้เด้อครับนี่จับเอง จับเองถ่ายเองกล้องสั่นกล้องนั่นก็ขอประทานโทษพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ไปพี่น้องไปครับ พี่น้องครับคลิปนี้บ่าวเปกอะ มาตั้งแต่มื้อนี้มาตีห้าครึ่งเนาะพี่น้องก็สิพาทีมงานกลับแล้วครับเพราะว่าหิวข้าว ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเปลูกอีสานเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปในเด้อครับในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสวัสดีครับ